สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตสาวไทยในวีลีกกันนะครับ ซึ่งหลังจากผ่านการกักตัวไปแล้วนะครับ ทั้ง 4 คนก็ได้เข้าร่วมกับสโมสรของตนเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็ในวันนี้นะครับเราจะไปดูบรรยากาศว่าสาวทั้ง 4 คนนี้หลังจากที่เข้าสู่สโมสรและทางสโมสรเขามีการต้อนรับอย่างไรบ้างนะครับ คนแรกนะครับเราไปดูทัดดาวนึกแจ้งนะครับ ทัดดาวนึกแจ้งนะครับ หลังจากที่ทางเจ้าตัวพ้นการกักตัวแล้วนะครับ ก็ได้เดินทางเข้าร่วมกับ JT Marvelous นะครับ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับทัดดาวก็จะได้เห็นว่าเพื่อนๆในร่วมทีมนะครับ ซึ่งก็คุ้นเคยกับทัดดาวอยู่แล้วนะครับ ก็มาต้อนรับทัดดาวนะครับทำป้ายเวลคัมนะครับ แล้วก็ต้อนรับอาจจะมีพูดคุยอาจจะมีกินอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่น่ารักมากๆนะครับ และคิดว่าหลังจากที่ผ่านวันนั้นเสร็จนะครับ ตอนเย็นก็น่าจะมีการซ้อมนะครับ เพื่อที่จะลุยแข่งนัดแรกที่จะเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งแฟนๆทั้งหลายนะครับ ก็คอยลุ้นและติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าในวันเสาร์ที่ 16 นี้นะครับ ทาง JT มารัตนะครับ หรือว่าทีมของทัดดาวเนี่ยก็จะมีลงแข่งกับ Toyota นะครับ ซึ่ง Toyota ก็จะเป็นทีมของทางหัตถยาบำรุงสุขนะครับ ก็คงจะมันแน่นอนนะครับ และก็ปีนี้นะครับทางวีลีกก็มีการแข่งขันแบบทั้งเสาร์และอาทิตย์นะครับ แข่งกัน 2 นัดเลย ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าจะสนุกแค่ไหน ส่วนคนที่2นะครับหัตถยาบำรุงสุข หัตถยาบำรุงสุขเป็นบอลเร็วอีกคนหนึ่งนะครับที่ทาง Toyota Quincy นะครับก็ได้ติดต่อผ่านคุณไอซ์เพื่อที่จะให้มาเข้าร่วมกับสโมสร คือจริงๆแล้ว Toyota นี้นะครับทางอารากิก็ได้เกษียณไปแล้วทำให้ขาดผู้เล่นบอลเร็ว รวมถึงทานาเบะที่เคยเป็นกัปตันทีมก่อนหน้านี้ก็ย้ายไปทางฮิตาชินะครับทำให้ทีมขาดบอลเร็ว จึงเป็นโอกาสที่สาวไทยอย่างหัตถยาบำรุงสุขก็ได้มีโอกาสเข้าร่วมนะครับ แล้วก็มีล่ามอย่างคุณไอซ์นะครับที่ยังอยู่กับทีมโตโยต้าอยู่ บรรยากาศที่ได้ต้อนรับนะครับ ก็จะเห็นว่าทางโตโยต้านะครับก็ได้มีการต้อนรับทั้งสองคนเป็นอย่างดีนะครับ มีป้ายต้อนรับด้วย แล้วก็ พาไปทานอาหาร แล้วก็วันนั้นนะครับดูจากสตอรี่ก็จะเห็นว่าทางหัตถยาเอง แล้วก็ทางคุณไอซ์เองก็ได้ลงสตอรี่ประมาณแบบว่าวันแรกที่ไปก็ซ้อมเลยนะครับ ซ้อมหนักเลย ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับกับระยะเวลาที่เหลือประมาณอาทิตย์กว่าๆนี้นะครับ หากไม่ซ้อมให้เข้ากับทีมก็อาจจะยาก เพราะว่าการแข่งขันปีนี้นะครับก็จะแตกต่างไปอย่างที่ได้บอกไป ก็คือ ทีมที่เจอกันนะครับก็จะเจอกันแบบ 2 วันติดเลยทั้งเสาร์และอาทิตย์นะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็คือโอกาสที่จะได้มาแก้มือมันก็จะยากด้วยระยะเวลาที่แข่งขันแบบวันต่อวันเลยเพราะฉะนั้นโอกาสที่สาวไทยจะลงไปช่วยทีมก็มีเยอะเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่า ทีมจะต้องมีความหลากหลายมากขึ้นเพราะว่าทีมจะต้องแข่งติดกันเสาร์อาทิตย์ในทีมเดียวนะครับ ส่วนคนต่อไปนะครับจรัสพรบรรดาศักดิ์จรัสพรบรรดาศักดิ์นะครับทางต้นสังกัดอย่าง Denso ก็มีการออกมา ปล่อยคลิปเกี่ยวกับการทักทายแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมนะครับรวมถึงปล่อยภาพจรัสพรนะครับใส่เบอร์หมายเลข8นะครับร่วมกับทีม จรัสพรก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับหากมีการปรับตัวเข้ากับทีมได้อย่างรวดเร็วทางเจ้าตัวก็คงจะได้ลงในแมตช์แรกเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าเป็นทีมที่ ต้องการชัยชนะมาตั้งแต่ฤดูกาลที่ผ่านมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นทีมต้นๆในฤดูกาลที่ผ่านมาที่ติดท็อปเลยนะครับก็ถือว่าปีนี้หากว่าทางจรัสพรบรรดาศักดิ์เองสามารถที่จะ เข้ากับทีมได้อย่างเร็วในช่วงแรกๆเลยใน1สัปดาห์ที่ถึงนี้ก่อนที่จะแข่งนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีที่จะได้เห็นจรัสพรลงช่วยทีมได้ทันทีนะครับ ส่วนคนสุดท้ายนะครับพิมพิชยากกลำพิมพิชยากกลำก็ถือว่าเป็นผู้เล่นอีกคนหนึ่งนะครับที่เล่นบีหลังนะครับแต่ทางคุโรเบะนะครับก็ได้ เซ็นสัญญากับเธอในนามหัวเสานะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่บีมพิมพิชยากกลำนี้จะได้ลงสนามเลยก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตำแหน่งหัวเสาเป็นตำแหน่งที่ แค่เซตขึ้นแล้วก็ตบได้เลยไม่ต้อง มีคือถ้าเกิดลงตัวกับตัวเซตก็สามารถที่จะลงได้เลยนะครับและก็ทางข่าวของพิมพิชยาก็ยังไม่มีนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรได้ซ้อมกับทีมหรือยังแล้วก็ทางต้นสังกัดก็ยังไม่มีการปล่อยภาพออกมาเหมือนทีมอื่นๆนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับเราก็คอยลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจกันต่อไปซึ่งวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ นัดแรกเราจะได้เห็นทัดดาวกับหัตถยานะครับลุยกันก่อนเลยทั้งเสาร์และอาทิตย์นี้ก็คอยเป็นกำลังใจกันต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมา แจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทีมใดเจอกับทีมใดบ้างแล้วก็แฟนวอลเลย์บอลก็คอยติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้เพื่อให้กำลังใจได้เลยนะครับสวัสดีครับ